เฮ้ย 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 แหลกปะวะ ยัง แป๊บนึง แป๊บนึง อย่าปัญญาอ่อน อย่าปัญญาอ่อน โทษที ลองพูดใหม่ดิ เออ เออ เป็นเหี้ยอะไร เป็นเหี้ยอะไร เกือบแล้ว เกือบแล้วนี่ พูดอีกรอบหนึ่ง พูดดิ
เออ
เออ โอเค สัส ภาพมันชัดไหมวะ โอ้ย ชัดอยู่เว้ย โอเค ได้อยู่ อันนี้กูตั้งค่าเท่าไหร่วะ ทำไมมันชัด ก็เท่าเดิม โอเค เล่นก็เล่นวะ มา มา แป๊บนึง ขอลองในที่มืดก่อน
เช่นมันเรื่องเยอะจริง
ฮะ อาจาโมอิโต มาจาโยสุ ชาอินเจโย มาเฮโต เอตานิอา เน อาชิงิกันโต อาเมโซลา อาเน